สวัสดีครับ ผมศิระครับ และในวิดีโอนี้จะพูดถึงจอ monitor ห้า ตัวที่ผมเคยใช้ และก็ยืมมาทดสอบนะครับ จอ monitor ห้า ตัวนั้นก็คือ SmallHD Focus Atomos Ninja V Feelworld F six Plus Feelworld Lut seven แล้วก็ Portkey L H five H ครับ ก็ต้องขอขอบคุณ MoA Camera Equipment and Rental นะครับ และก็ X T b e c Life นะครับ ที่ให้ยืมจอ monitor มาทดสอบในวันนี้ครับ อาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าจะไม่งั้นวิดีโอจะยาวจนเกินไปเนาะ ก็เริ่มเลยแล้วกันเริ่มที่ภายนอกนะครับ monitor ทุกตัวที่เอามาทดสอบในครั้งนี้เนี่ย body เนี่ยเป็นพลาสติกหมดทุกตัวยกเว้น Ninja V นะครับที่เป็นโลหะนะครับ ตัว SmallHD Focus เนี่ยจะเป็นพลาสติกที่เป็นเหมือนพลาสติกหุ้มยางก็จะจะไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือฝุ่นจะมาเกาะ แล้วก็จะเช็ดไม่ค่อยออกนะครับ มันมันจะเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ ส่วน Feelworld ทั้ง สอง ตัวเป็นพลาสติกแบบลื่นๆเงาๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นรอยง่ายหน่อยนะครับ เวลาไข Magic Arm หรือว่ายึดอะไรเนี่ยมันก็จะมีรอยขีดข่วนเล็กๆขึ้นมาได้นะครับ ส่วนของ Portkey เนี่ยเป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นพลาสติกที่ออกแนวด้านๆหน่อย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้ทดสอบจริงจังนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นรอยได้ยากกว่าแบบเงาๆของ Feelworld ครับ Ninja V ก็อย่างที่ว่าเป็นโลหะนะครับ ก็ ดูทนทานดูแข็งแรงที่สุดในกลุ่มนี้ครับ พอร์ต hdmi ของทุกตัวในการทดสอบครั้งนี้นะครับ เป็นพอร์ตแบบ full size ทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะ loop out ออกมาได้นะครับ ก็คือเสียบ in เข้าไปแล้วก็ยัง out ต่อมาให้อุปกรณ์อื่นๆ หรือว่าจออื่นๆ ได้อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ยกเว้น SmallHD Focus นะครับที่ out ไม่ได้ แล้วก็ hdmi ก็เป็นแบบ micro hdmi ด้วยนะครับ ข้อดีมันก็คือสายมันอาจจะดูไม่ค่อยเกะกะนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันหาสายยากครับ ถ้าเกิดว่าสายพังสายหักเนี่ยแทบจะหาสายไม่ได้เลยต้องใช้สายของมันโดยเฉพาะ หรือว่าอาจจะต้องไปหาสายที่ขนาดใกล้เคียงกันมา แล้วก็อาจจะต้องใช้คัตเตอร์เล็มๆขอบเพื่อที่จะให้ใส่เข้าไปได้นะครับ ทุกตัววางพอร์ตมาไว้ทางด้านซ้ายคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นตัว Lut seven ที่วางพอร์ตไว้ที่ด้านล่างของตัว monitor ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่าเวลาใช้จริงเนี่ยมันมักจะติด อย่างถ้าเราเมาส์ไว้บนกล้องเนี่ยตัวสายมันก็จะติดกับตัวกล้องนะครับ ผมคิดว่าเอาไว้ด้านข้างนี่แหละดีแล้ว และที่เหมือนกันก็คือทุกตัวก็ใช้แบต เอ็น พี เอฟ เหมือนกันหมดนะครับ ที่จะอยากจะพูดถึงหน่อยก็คือตัว lh ไฟว์ เอช นะครับ ซึ่งจะ ไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดทางการออกแบบหรือยังไงนะครับ แต่ว่าเขี้ยวตัวขั้วแบตที่เขาเสียบมาเนี่ยมันจะยาวกว่าทุกๆตัว มันก็เลยไม่พอดีครับ เพราะมันยาวเกินไป เวลาจะใส่เนี่ยไม่สามารถที่จะใส่แบตเตอรี่เข้าไปตรงๆได้นะครับ ต้องเอียงนิดนึงแล้วคิดว่าในระยะยาวก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะ น่าจะมีโอกาสที่จะทำให้มันเสียหายแล้วก็หรือว่าหักงอเนี่ยได้มากกว่าตัวอื่นๆที่ที่ออกแบบมาให้ เสียบเข้าไปตรงๆได้นะครับ แล้วก็ที่พิเศษกว่าเพื่อนๆก็คือ Ninja V เนี่ยจะเป็นจอที่มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนนะครับ ถ้าสมมติไปเจอแสงสะท้อนใช้ข้างนอกหรือว่าใช้ในสตูแล้วมีทำมุมพอดีกับไฟที่อยู่ในสตูอย่างเงี้ย มันก็จะไม่จ้าตาเท่ากับจออื่นๆครับ มาต่อที่เรื่องความสว่างของจอนะครับ เรื่องความสว่างก็จริงๆ ส่วนตัวผมว่ายิ่งสว่างยิ่งดีครับ เพราะว่าสว่างไปเนี่ย เรายังลดให้มันมืดได้ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันใช้น้อยๆหน่อย แต่ว่าถ้ามันน้อยเนี่ยมันเร่งให้สว่างไม่ได้ อย่างจะเอาไปใช้กลางแดดเนี่ยยิ่งสว่างยิ่งดีครับ ยิ่งเห็นชัดนะครับ ผมวัดความสว่างของจอด้วย X-Rite Color Monkey นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่อุปกรณ์ที่ เอ่อเป็นทางวิทยาศาสตร์อะไรมากมาย แต่ก็คิดว่าน่าจะทำให้พอเห็นภาพได้นะครับว่าแต่ละจอเนี่ยมีความสว่างเป็นยังไงนะครับ ก็คือได้ผลตามนี้นะครับ จากการทดสอบก็จะเห็นว่าทั้ง SmallHD Focus แล้วก็ Atomos Ninja V เนี่ยสามารถที่จะให้ความสว่างได้ใกล้เคียงกับสเปคมากเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นก็อาจจะไม่ได้เต็มสเปคเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ อยากจะพูดถึงตัว Portkey LH5H หน่อยก็คือ ตอนแรกสุดเลยที่ผมทดสอบเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันไม่ค่อยสว่างอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ รู้สึกว่ามันสว่างใกล้ๆกับ focus ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง focus ตามสเปคคือสว่างแค่ แปดร้อย nit เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยลองถามไปทาง Portkey ดูว่า เอ๊ะ มันไม่สว่างเนี่ย มันมีความผิดปกติตรงไหนไหม มันต้องตั้งค่าตรงไหนไหม ซึ่งทาง Portkey ก็บอกว่า เดี๋ยวจะออกเฟิร์มแวร์ใหม่มาที่จะสามารถปิด Color Calibration ได้ ซึ่งก็จะทำให้จอสว่างขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้เฟิร์มแวร์นั้นก็ออกมาแล้ว ผมลองอัพดูแล้วนะครับ เมื่อปิด Color Calibration นะครับ ก็ได้ความสว่างที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด nit นะครับ ซึ่งก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือที่ เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากสเปคที่เขียนไว้ก็คือที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ และถ้าเปิด Color Calibration เนี่ย ก็จะเหลือความสว่างแค่ แปดร้อยแปดสิบหก nit เท่านั้นเองนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบครึ่งหนึ่งของสเปคเลยนะครับ การปิด Color Calibration ผมว่ามันก็ไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่ คือถ้าอยากจะใช้จอสว่างต้องสีเพี้ยนเหรอ มัน มันควรจะไปด้วยกันได้ไหม แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ย มันก็ควรจะใกล้เคียงกับสเปคมากกว่านี้นะครับ อย่างถ้าผมว่าถ้าใครตั้งใจที่จะซื้อจอตัวนี้มาเพราะกะจะเอาไปใช้งานภายนอกไปใช้กลางแดดเนี่ย เพราะว่าเห็นว่าสเปคมันสว่างถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย nit เนี่ย ก็คงจะต้องไปซื้อตัวอื่นแทนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สว่างอย่างที่สเปคบอกไว้นะครับ ส่วน Feelworld Lut เซเว่น ก็ตามสเปคคือ สองพันสองร้อย nit นะครับ ถึงแม้ว่าจะวัดจริงแล้วก็ยังได้ไม่ถึงสเปคที่ว่าไว้ แต่ว่าความสว่างระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย nit ที่จอทำได้จริงๆเนี่ย เมื่อเอาไปใช้กลางแดดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้สว่างเด้งออกมาขนาดนั้น แต่ว่าไม่ต้องเพ่งแล้วก็ไม่ต้องใช้ฮูดเนี่ยทำงานได้แน่นอนครับ ด้วยขนาดจอที่ใหญ่ด้วยแหละ ก็เลยทำให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นครับ มองได้ง่ายขึ้น ผมทดสอบเรื่องการ delay แล้วก็ ทุกตัวก็ใกล้ๆเคียงกันหมดนะครับ เรียกว่าในการใช้งานจริงนี่ ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้ทุกตัวครับ คราวนี้มาดูที่ตัวฟีเจอร์ของในจอนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งจอทั้ง ห้า ตัวเนี่ยเป็นจอรุ่นใหม่นะครับ ก็มีให้ฟีเจอร์มาคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็คือใส่ LUT ได้ มี waveform มี false color มี focus peaking นะครับ ให้มาเหมือนกันเลยนะครับ ตัว false color ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือทุกตัวมี false color มาให้นะครับ แต่ว่า จะมีแค่ smallhd Focus นะครับ ที่สามารถที่จะเลือก false color เป็นแบบอื่นก็คือเป็นแบบ spectrum ได้ หรือว่าอยากจะ map ตั้งค่าว่าช่วงไหนช่วงความสว่างเท่าไหร่ เราอยากจะให้เป็นสีอะไรเนี่ย ก็เลือกได้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ เลือกไม่ได้เลือกได้แค่เปิดปิดเท่านั้นนะครับ และในส่วนของการซูมภาพนะครับ ก็บางทีอาจจะซูมเพื่อที่จะดูรายละเอียดภาพนั้นเพื่อเช็ค focus อย่างเงี้ย แต่ว่าจะต่างกันที่ Atomos เนี่ยจะซูมได้แค่ สอง เท่านะครับ ส่วน Feelworld จะซูมได้ สาม เท่า ส่วน SmallHD ซูมได้ซูมได้เยอะมากจนเรียกว่า ไม่นับดีกว่าว่ามันกี่เท่านะครับ แล้วก็วิธีการซูมเนี่ยตัว Atomos Ninja V เนี่ยจะต้องกดปุ่มซูมนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้นิ้วถ่างๆเหมือนเวลาเราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ได้ แต่ตัวอื่นทำได้นะครับทำได้ทุกตัวเลย จะต่างกันที่ว่า Feelworld หรือว่าเป็น Portkey เนี่ยเวลา ถ่างเพื่อซูมเนี่ยมันซูมให้ แต่ว่ามันจะขยายที่กลางภาพนะครับ มันจะไม่ได้ขยายจุดที่เราถ่างอย่างสมมติ เราถ่างภาพตรงมุมจอเนี่ยมันก็ยังจะขยายตรงกลางอยู่ดี แล้วเราก็ต้องมาเลื่อนเฟรมอีกทีนะครับ เพื่อที่จะไปดูจุดที่เราต้องการ ในขณะที่ SmallHD Focus เนี่ยมันถ่างตรงไหนมันก็ขยายตรงนั้นเลยนะครับ มันจะเหมือนกับบนสมาร์ทโฟนมากกว่า ก็สะดวกมากกว่านะครับ และการ flip จอนะครับ การ flip จอเนี่ย มี SmallHD Focus กับตัว Portkey LH5H ที่ สามารถที่จะ flip อัตโนมัติได้เหมือนเหมือนสมาร์ทโฟนเราพลิกจอ มันก็จะกลับภาพให้เองนะครับ ในขณะที่ Feelworld กับ Atomos เนี่ยต้องไปเลือกกดในเมนูเอานะครับ ว่าจะให้ flip ตอนไหนนะครับ Focus กับ LH5H เนี่ยก็มีความแตกต่างกันก็คือตัว LH5H เนี่ยจะกลับภาพให้เร็วมาก เราเอียงเกินองศานั้นปั๊บมันก็หมุนให้เลยเร็วกว่าพอสมควรนะครับ ส่วน Focus มันจะเหมือนมันจะหน่วงให้เรานิดนึงว่าเออเราเอียงไปตั้งใจจะเอียงจริงหรือเปล่าแล้วมันถึงจะหมุน แล้วก็ฟีเจอร์ที่ SmallHD กับ Feelworld ไม่มีนะครับ ก็คือเรื่องการควบคุมกล้องนะครับ แต่ว่า กล้องที่ Ninja V ควบคุมได้เนี่ยผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทดสอบในครั้งนี้นะครับ ส่วน LH5H เนี่ยสามารถที่จะควบคุมกล้องได้ หลายหลายยี่ห้อมากนะครับ Sony Panasonic Blackmagic zcam ได้เยอะมากเลยครับ ก็ จะต้องใช้สายเฉพาะรุ่น ไม่ใช่เฉพาะรุ่นสิ เฉพาะยี่ห้อนะครับ เพื่อที่จะควบคุม จะยกเว้นตัว blackmagic นะครับ เพราะว่า blackmagic เป็นการควบคุมผ่านทาง Bluetooth ซึ่งตัวจอนี้ก็ built-in Bluetooth มาแล้วไม่ต้องซื้อโมดูลมาเพิ่มนะครับ จะไม่เหมือนตัว Portkey bm5 ที่จะต้องซื้อโมดูล Bluetooth มาเพิ่มนะครับ การ control กับ Blackmagic เนี่ยผมว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่า control ได้ครบถ้วนมาก ไม่ว่าจะปรับ Iris ปรับตั้งค่าชัตเตอร์อะไรเนี่ยทำได้เยอะมากๆ แทบจะเรียกว่าครบเลยแหละ ส่วนการ control กล้อง Sony นี่ก็ต่อผ่านสาย multi นะครับ ซึ่งก็ถ้าใช้กด Record หรือว่ากดถ่ายรูปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่จะต้องการที่จะปรับ Iris ปรับ ไอ เอส โอ จอมันจะดับไปครับ ซึ่งอันนี้ <laughs> ในการใช้งานจริง สมมุติเราจะปรับ ไอ เอส โอ ขึ้นเพื่อที่จะดูซิว่าภาพมันโอเคขึ้นไหมเนี่ย มันไม่เห็นภาพครับ เราก็ต้องรอพักใหญ่เลยครับ ภาพถึงจะกลับมา ในการใช้งานจริงเนี่ยมันมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ซึ่งนี่ผมเข้าใจว่าเป็นข้อจำกัดเรื่องโปรโตคอลนะครับ เพราะว่าการที่จะปรับ ไอ เอส โอ ปรับ Iris อะไรเนี่ย คิดว่าน่าจะใช้ พี ซี Remote Connection นะครับ ซึ่งข้อจำกัดของกล้อง Sony ในโหมดนี้ก็คือไม่สามารถที่จะใช้ hdmi out ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ In-Body Image Stabilization ได้ เหมือนเดิมครับ เวลาจะซื้อของอะไรจริงๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ไปลองดูนะครับ ลองใช้ตัวจริงดูก่อน เพราะว่านอกจากเรื่องคุณภาพของตัวจอภาพแล้วเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องรายละเอียดอื่นๆ เช่น เรื่องของ user interface ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละคนก็อาจจะชอบ user interface ของแต่ละยี่ห้อ ไม่เหมือนกัน คนหนึงอาจจะชอบ Feelworld คนหนึงอาจจะชอบ Atomos ก็ไปลองดูครับว่าเราชอบแบบไหนและแบบไหนที่ตอบโจทย์กับการทำงานของเรานะครับ บางทีจอที่ราคาแพงกว่าสเปคสูงกว่า อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับการทำงานของเราก็ได้นะครับ ก็ลองไปดูครับ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะลองตอบดูนะครับ และนี่ก็คงเป็นทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ